สบายดีพี่น้องอะไรยังมาโผล่ บ่าวหมี บ่าวหมีบ่าวฝั่งลาวบ่าวลุงยังมาโผล่อยู่ช่องเฮาบาดนี่
ดีเด้อพี่น้อง
หึ
สบายดีปะลุง
สวัสดีสังคม
สรุป เฮามาโผล่อยู่พี่หรือว่าเขามาโผล่อยู่ช่องเฮาเนาะ
โตแล้วมาปลูก
แม่นติ ลงที่ลงแดนมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยเพราะสิ่งนี้ นี่นี่นี่
ปลาย่าง
อืม
หอย
พอปลาย่างกับหอย ลงทีบลงแดนมาเพราะสิ่งนี้นี่นี่นี่หอยอืม
อืม
หอยลวก ผู้ได้ข่าวมาเบิ่งมาชมกับเบิ่งให้จบคลิปเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เบิ่งให้จบคลิปให้แน่ กดไลค์กดแชร์นำ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง
เป็นได้แกยากว่าบ่คือว่าจับหน่วยได้ก็เอาคืนจับหน่วยได้ก็เอาคืน
มันคือหนา เนาะ
นะมันบ่ได้สุกคักมันหน่วยใหญ่นะมันบ่สุกคักมันบ่อ้า
มันบ่อ้า เอาถ่านใส่ไฟอีกหน่อยเด้อเฮ้ยอย่ามันดับเด้อเฮ้ย
ไปล้างมือก่อนเฮากันดิ สิกินคือกัน
อย่าให้ไฟดับเด้อเฮ้ย บ่เฮ้ยเอามานะตัวนั้นนะตัวมันอ้านะ
นี่น่ะซ้ำนี่
เออบ่มีไฟกินเลยวงนะ วงนั้นย่านหอย
กินคือกัน
ไม่อย่าไว้
โอ้ยกินข้าวแล้วมันก็ยา
มันหลายคน
เขาอัน ว่าใหญ่ก็แม่บอกลูก
ข้าวกับยัง ข้าวกับยังอ่ะ
แซ่บได้หอย
เบอร์แล้วลาบซีนนะมากินได้ไหม
ลาบซี่หรือลาบหนัง
อืม
ลาบผสมกัน
อืม
หนังหลายกว่าสิ่ง
นับไปลุกโต เสียใจเต็ม
อืม เอาแบ่งกันไหม
อืมพ่อเลยลูกพี่ยาเลย
เจ้าบ่กิน
นายมึงกินด้วยเนี่ย
บ่กิน
กินบ่ อืมขี้ไก่ อืมขี้ไก่
เอาเลยหมอเนี่ยคือยาเลย บ่ นั่งกินดีกว่าเฮ้ย ลุงขึ้นมาปัจฉิยา
รอบสอง
ต้องรอบเลยลุง
อืม
ยังไงเนาะ
ไม่ไหวจริงๆ
คือยังแดงแท้
เอา มันดี อ๋อหอยนี่คิดว่าสิบ่อิ่มกูได้บ่มีไผกินนะจ๊ะ
สรุปพันหอยหรือพันปลาเนี่ย
พันนำกัน
พันรวม
พันรวมเหรอ กินแนวใดเนาะ
เรื่องรถคือมาจอดอยู่กลางถุง
กินจังได้แนวเข้าปากก็กินเลยล่ะบ่
ลูก เอาน้ำไหมลูก
โหลดโจกน้องนะใส่อีกนะ
อันอันอันเดียวเด้อโตโตนะคะมัน เอาตัวนอน
บ่เห็นว่านะเขาเห็นยามตอนแรกนะบ่เฮ้ย
เอาตัวนอน
บ่เจดาม
เฮ้อ
เห็นตอนแรกนะบ่
อันอันได้เฮ้ย
เห็นวาดนะว่าเขาเห็นตอนแรกนะบ่
หัวกันสิเฮ็ดแต่ว่าเฮ้ย เจ้ามันเป็นหัวสิเมื่อ
เริ่มเฮ็ดแล้วบ่
ไปดอกเป็นระยะ
อ่ะเรื่องบนเนอะ
อืม
กิน
เอ๊ะแนวแรกก็จะกับ
หอยแครงหรือหอยคางอันนี้
การสิพาคือสิพาเด้อ
อ้าว
ใกล้มือบุญกับปนะเด้
อ๋อหมอน่ะได้กบได้เขียนมา อืม
ใกล้บุญกับปนะ
อ่ะได้แล้วเป็นเป็นแล้วกัน
มึงดำไปใส่ละบ่
ผม
เอา มันคือกินไวใช่ปะ
แซ่บปะ
มันอิ่มเขา
มันก็อยากกิน มันก็อยากกินน้ำเจ้าหั่นแหละ
น้อย นี่น้อย ใส่งานเรื่อยแล้วก็ได้ตอน
ลูก
อืม
หอย
หลายปานนั้นบ่
บ่มีใครกินเลยหอยมัน
กินแต่ข่อยคนเดียว
อืม หลายปานบ่ โลเท่าไหร่นี่ มากน้อยเนาะ
มื้อเช้ามันต้นหน่วยใหญ่เด้อตอนเขายังบ่ทันเอามาถมนะ ยายนะเอานะ พอเขามาเทมาหลังเพราะว่า
กูเจ้ามันมาแต่ไสเถอะ
มาซื้ออยู่เซโน่นะมั้ง
ไปเอาหอย
เรียนหน่วยเฮาอ่ะ
มันคายชิเบิดมันไปเอาหอยบ่เห็นนั่น
อืม
มันเอามาลังหนึ่งแล้วมันเทถมบัด
ก็แม่นเท่าไหร่หอยคางมันก็ใหญ่กว่านี้มันก็ใหญ่กว่าหอยแครง
สรุปอันนี้ห้อยแข้งบ่
ค้าง
เฮ้ยคือว่าห้อยข้างเหมือนบางไงนี่
ก็อันนี้บ่แม่นหน่วยใหญ่มัน หน่วยที่มันใหญ่ก็มีอันอิหยังนะ เจ็ดแปดหน่วยโลสมบ่
อืม
เฮาน่ะมาเวียกพี่น้องเอ้ยมาธุระน้อยหนึ่งเออ
มาเขาก็
มีแต่ลูกกับเมียอยู่เฮือน
ที่แก่มา แต่มันก็สุกอยู่นะ
อิ่มแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อืม
ผักกระเดายาวเนาะ ผักกระเดานี่ ว่าแล้วมาเกาะข้างหลัง
อืม
ปลาน้ำเย็นอยู่เตียงหมดแล้ว
อืม
อยู่นี่บ่มีบอลแช่ตู้เต็ม
จูเนียร์
เธอคายแล้วบ่แบะเธอนะเจหนวกนะ อืม
ไอ้สิกลัวหมูบ่น่ะ
เออสงสัยอยู่
ซื้อชิ้นหมูมาไว้กินก่อน
หมูตายจ้ะ
เขายังขายสมเก่า
อืม
ร้อยห้าสิบ
อืม
แซ่บบ่
สี่
แซ่บแห้งบ่ ฮะ กินก็
แซ่บปะหน่อย เอาไว้ แซ่บปะนั่นแหละ
จะบอกวาสนาเจ้าสิกินหยังก็
ห้องแฮน
กินปลาเผาบ่ วาสนาว่าโอ้ยอย่าเด้วาสนาว่ะ
อีจอยลงมาแล้วหรือว่าอยู่พุ่น
อยู่พุ่น
โอ้บ่ได้ลงมาบ่ มือเราอยู่ไป
ไม่รู้ ยังเห็นนั่นน่ะ
สิไปนำ
ยังอยากบ่สุกเนี่ยเอา
อิ่มเด้
อ๋อ กระปอมจนแก่บอกนี่ก็เอาบ่วงงัดก้นมัน
ไปเรียนน้ำไหมลูกไปกินไปกิน
หืม
มันบ่อยาก
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอานี่น้องเลิก
หนึ่งก็หนึ่งโพดมันก็โดย
เวลาอะไรต้มมันสุก
หมายถึงว่าให้มันสุก บ่ได้ว่าบ่ให้มันสุกโพด
บ่แม่นหอยแครง สุกมันก็บ่ได้เป็น
มือเลขออกบ่
อิหยัง
ดูไปขอพรมันนั่นนะ พลาดแล้วนะ เขาถือเลขเซย
เบิดสามสี่พัน
ยักเขาไปร้อยสื่อนะใส่
มันนอกในคน
เป็นเอิญนะ นี่ไง
เพิ่นกินหัว เบิดสามสิบ
อีเอื้อยน้องอำ อาจารย์กาแขแม่นเพ่น เจมาก พวกสื่อนะถือเบิด มานะแม่
กินเบิด
มาด้วยสายแดด
อย่าหาว่า
อ้าว
อย่าหาว่ามันตกใจว่าจนเบิด
บ้านทะเลเงี้ยงลงมายังไงเฮ้ย
ฮะ
บ่มีไปกินน้ำกูเฮ้ย
ไปพี่น้อง
หอยกับเรือ
อืม
ปูนหอยกระซาม
อืม
แนมยังจะไม่เอาแนมจงไว้ให้แล้ว
เราปีกทอดละ
อืม นี่
โอ้ย กินลอง ว่าไปกินแล้วลูกไม่กินแล้ว
เออ
หวานบ่แห้งไปได้เลย
เม่นไปจบคลิปไหมลูกไหนเม่น
เจ๊
แล้วแหละ
ไปเบิ่งดูฮะ มันไหม
แต่หอจัง
มึงอยู่ซ้ายมึงมาแต่ไส
กูมากินตำข้าวปุ้น
เออ
กูต้องไปเบิ่งดวงอีก
เก็บ
สิบสองเลย
หายเก็บ หายเก็บ
กูรู้ว่ามึงแล่นไปเบิ่งดวงอีกซะดอก
จบคลิปไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันคือสีดวงกระดอกกระเดี่ยแท้ดวงมึงเนี่ย
เนาะ
ดวงสิป้าปูเอาบอก
ขอบคุณขอบคุณที่เราเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ
ปิดท้องสิว่าโอ้ย
มามากินนั่นพันปลาน้ำนอกเนาะ
สักคอนธนานั่งเต็มอยู่
ดวงสิปลาผัวซะ
อุ้ย
หลังอีนี่ความอยู่
หน้าทางเข่ากับบ่มี
กินพันปลาน้ำนอกจบก่อนเดี๋ยวให้แท้แดกเขาคลิปน้ำ
เอาเนี่ย
ยังอันเนี่ยเฮ้ย
เอาจะแตก
ตีนไก่
เอา
ตีนพาดปาก
สบายดีพี่น้องสบายดี